ก็ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเราต้องมาลองลุ้นกันครับ3 2 1ปึ๊บเย้ เย้ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการนำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมกลางรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้ แล้วก็วันนี้นะฮะเราจะมาเล่น parkour กันเองนะฮะหลังจากที่เรานี่ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับคราวที่แล้วเราก็เล่น dropper ไปนั่นเองนะครับภายในวันนี้เราจะมาเล่น parkour กันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ดู parkour คลิปที่แล้วนะครับสามารถทำการกดด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน map parkour ในหุบเขานั่นเองนะฮะดูจากรูปภาพแล้วก็น่าจะบ่งบอกเลยนะฮะว่าค่อนข้างจะกระโดดยากน่าดูเลย <laughs> แต่ว่า map นี้เขาบอกว่าอยู่ในรูปแบบของ easy นะฮะแล้วก็ normal นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกฎกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูกฎครับผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งแถบขวามือที่มันเขียนว่า time เนี่ยก็คือเวลาในการเล่นนั่นเองนะครับเราจะได้ทำการกดปุ่ม start ตรงนี้ไปมันจะทำการเริ่มจับเวลานั่นเองนะครับว่าเราทำการใช้เวลาเท่าไหร่ในการวิ่งนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นสถิติของผู้พัฒนานั่นเองนะครับเขาใช้เวลาไป711 วินาทีนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราตีเป็นนาทีก็1นาทีมี60วิใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิด10นาทีก็มี600วินะครับนั่นหมายความว่าเขาเล่นไปประมาณ10กว่านาทีนั่นเองนะฮะแต่สำหรับเราแล้วเราจะให้น้อยมากกว่านั้นนั่นก็คือ20กว่านาที <laughs> นะโอเครู้สึกว่าเขาจะให้เราเนี่ยสามารถทำการใช้ทับ spawn point ได้ด้วยนั่นเองนะครับอาจจะใช่นะเพราะเขาเขียนว่าทับ spawn point นั่นเองนะครับอันนี้คือเลือกเวลาใช่ไหม day กับ night นะฮะนี่ day ไหนลอง night ดูซิคุณผู้ชมอ๋อมืดนั่นเองนะฮะเอาตอนเช้าดีกว่าตาไม่ค่อยดี <laughs> และนี่คืออะไรเนี่ยเตาเผาโต๊ะคราฟเตียงอะไรก็ด้วยก็ไม่รู้นะฮะนี่น่าจะเป็นการกระโดดแบบ easy ที่เขาให้เราเนี่ยลองเล่นดูก่อนนั่นเองนะแต่ว่าเราไม่เล่นดีกว่านะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกฎกันเลยดีกว่านะครับเขาบอกให้เราทำการใช้เป็น survival แล้วก็มีการปรับรูปแบบในระดับปลอดภัยนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วเขาก็พูดถึงอะไรเนี่ยเวลาเหรอโอเคฮะงั้นก็โอเคเลยเนาะเราก็ทำการเริ่มเกมไปเลยเย้สวัสดีครับอ๋อทำการนับเวลาเลยนั่นเองนะฮะสตาร์ทอ๋อโอเคฮะตรงนี้นะน่าจะ easy นะฮะแต่ว่าโอ้โห มันสูงเหลือเกิน <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะจบก็ไม่รู้นะฮะโอเคครับอันนี้อยู่ในระดับของ easy นะคุณผู้ชมน่าจะเป็นเลเวลที่1นะฮะโอ้โหถ้าเกิดกระโดดอย่างนี้ยาวๆนะฮะคุณผู้ชมค่อนข้างจะ easy น่าดูนะฮะแต่หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างจะไม่ easy นั่นไงพูดปุ๊บแม่งพลาดปั๊บเลย โอเคครับสงสัยเราคงต้องใช้ทับ spawn point นั่นเองนะครับเขาให้เราใช้ได้เราก็ต้องใช้มันคุ้มค่านั่นไงพลาด2อย่างแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราไปทำการ mark ไว้ตรงนู้นดีกว่านะฮะโอเคครับปึ๊บบันไดโอเคฮะแล้วก็ตรงนี้เลยกันเนาะทับ spawn point นะฮะแล้วเราทำการทับ Q ไปนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราตายเนี่ยมันก็จะได้มาเกิดตรงนี้นั่นเองนะฮะอย่างนี้สิหนุ่มปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม ตรงนี้น่าจะ easy อยู่นะฮะแต่ว่าเราก็อย่าพลาดนะฮะอย่าประมาทอย่าประมาทนะฮะทำการใช้ spawn point ไปรัวๆเลยนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมโอ้ อันนี้น่าจะเป็นเลเวลที่2นะฮะหรือว่าเป็น map ที่2นั่นเองก็เป็นลาวานะฮะเราต้องค่อยๆเล่นไปฮะคุณผู้ชมเราจะได้ผ่านได้อย่าง easy easy นั่นเองนะฮะเหมือนจะมีบล็อกกั้นด้านบนเนาะโอเคฮะโอ้จริงด้วยฮะคุณผู้ชมฮึบโอเคโฮโฮฮึบ yes โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะทำการใช้ spawn point ไปเลยนั่นเองนะครับโอ้ตรงนี้เรานี่ต้องใช้ spawn point รัวๆเลยว้าวโอ้โหถึงได้ไงวะ <laughs> ถึงได้ไงวะด้านข้างไปได้ปะไหนลองดูดิอ๋อด้านข้างไปได้ฮะคุณผู้ชม ก็ถือว่า easy โอเคฮะโอ้โหโอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะนี่มาระดับไหนแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่ารูปแบบของ map เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเพิ่มขึ้นเลเวลไปนั่นเองนะฮะตรงนี้ฮึบโอเคครับฮึบ easy เว้ยเฮ้ยโอเคครับเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพลาดนั่นเองนะครับถ้าเกิดเขาให้ใช้ spawn point เราก็ทำการใช้รัวๆไปเลยนั่นเองนะฮะน่าจะมาตรงนี้นะอู้ shit นั่นไงคุณผู้ชมผมว่าแล้วนะฮะถ้าเกิดเราไม่ทำการใช้ spawn point ไปเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำการเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะฮะโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โถ ตรงนี้พลาดได้ไงวะโคตรโคตรจะ easy เลยนะฮะแม่พลาดเฉยเลยนะครับโอเคปึ๊บเรียบร้อยฮะรู้สึกว่า map มันจะ lag ๆนะหรือว่าผมคิดไปเองนะฮะใช้ประมาณ16แล้วกันดูซิว่ามันจะลื่นไหม ค่อยโอเคหน่อยนะฮะรอบแรกนี่เหมือนกับว่าจะไม่ลื่นเลยนั่นเองนะครับโอเคทำการ spawn point ไปฮะคุณผู้ชมฮึบโอเคว้าวโอ้โหมาเป็นเสาหินแล้วมาคุณผู้ชมเสาหินเนี่ยตัวดีเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องทำการกระโดดแล้วก็อึ๊บ กระโดดให้สุดฮะถ้าเกิดเป็นเสาหินแบบนี้ฮึบ yes โอ้โห อุ้ยรอบเดียวผ่านทำการ spawn point ไปรัวๆเลยฮะนะจุดๆนี้นะครับโอ้ก็ถือว่า easy นะ อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าเขาก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะฮะมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับทำการใช้ spawn point ไปก่อนนะฮะแล้วไปทางไหนต่อวะเหมือนกับด้านบนด้านบนมีอ๋อด้านบนมีฮะ ยังไงอะต้องมาทางไหนวะไม่รู้เหมือนกันฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราลองปีนบันไดลิงก่อนนะฮะปีนบันไดมาทางนี้หรือเปล่า ทางนี้แล้วก็ทางนี้เหรอ อ๋อแล้วก็โดดไปอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ easy easy อึ๊บอย่างงี้ป่ะโอเคฮะแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งฮึบโอ้ shit โอ้โห ต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ มันระดับนี้ฮะ easy easy ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมฮึบเรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดอีกรอบนึงโอเค แล้วก็ใช้อันนี้ลองนะฮะแล้วก็โดดขึ้นไปบนกระถางเหรอฮึบโอเค โอ้ก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปนั่นเองนะฮะทำการใช้ spawn point ไปนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่เรากลับมาจุดเดิมแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมแต่ว่าเรามาอยู่ด้านบนนะฮะปึ๊บแล้วก็ฮึบโอเคแล้วก็ฮึบ ได้อยู่ครับได้อยู่ปึ๊บ ถือว่า easy เลยทีเดียวนะครับและทางนี้อ๋อน่าจะเป็นเก้าอี้นะฮึบใช่ปะโอ้น่าจะใช่นะฮะแต่ว่ามันจะถึงเหรอฮึบโอเคถึงแล้วฮะคุณผู้ชมแล้วก็โอเคครับทำการ spawn point ไป อึบ อึบ อึบโอเคฮะก็ถือว่าเข้าใจง่ายนะสำหรับ map นี้นะฮะใครที่กลัวว่าจะกระโดดไม่ได้นี่ไม่ต้องกลัวเลยนั่นเองนะครับโอเคอึบแล้วก็มาฝั่งนี้ใช่ไหมฮึบ easy ไว้เฮ้ยฮึบฮึบโอเคครับแล้วก็บันไดลิงโอ้ยอย่าพลาดบันไดลิงพลาดนี่ถือว่าเสีย fail มากเลยนะฮะฮึบโอเคหูยเกือบไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้โอเคทำการ spawn point ไปนะฮะน่าทำการเปิดประตูเนาะต่อไปเราไปไหนอะเดินไปไหนไปเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมมังนี้เหรอใช่หรือเปล่าไม่ใช่ฮะไปทางไหนเอ่ยไปทางนี้เดี๋ยวก่อนนะมันทางนี้มันไปได้อะอ๋อต้องข้ามรั้วโอเคฮะเข้าใจแล้วครับคุณผู้ชมคือเราต้องกระโดดมาทางรั้วใช่ไหมโอ้อย่างเงี้ยนะโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะ easy มากๆเลยนะแต่ว่าเราต้องอ่านเกมของ map ให้ออกนะฮะว่าเขาต้องการสื่อสารให้เราเนี่ยทำอะไรนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเรา create ไม่ออกเนี่ยอาจจะแย่แน่นอนเลยนะครับโอเคทำการ spawn point ไปฮะคุณผู้ชมฮึบ <laughs> โอ้โหนี่กระโดดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนกับว่ามีบล็อกติดอยู่ โอเคฮะแล้วก็มาตรงนี้นะฮะแล้วก็บันไดลิงเลยป่ะ ฮึบฟืบโอ้โห easy ไปฮะรอบนี้ กระโดดมาฮะก็ถือว่าเข้าใจได้ง่ายนะครับปึ๊บนี่ฮะคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แน่นอนที่อาจจะมีปัญหานะครับทำการ spawn point ไปเลยต่อไปลงไหนอะ ดูจากสภาพแล้วมันเป็น2บล็อกนะฮะเราไม่สามารถขึ้นได้หรือว่าเรากระโดดลงไปเลย ถ้าเกิดกระโดดลงไปเลยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะติดตรงนี้แล้วมันก็ไม่ถึงแน่นอนนะฮะหรือว่ากระโดดลงรั้วนี่ไงใช่ปะฮึบใช่ปะน่าจะใช่นะฮะ ถือว่าอ่านเกมออกดีนะฮะ <laughs> เป็นความคิดที่ดีนะครับแล้วตรงนี้เราไปไหนไว้เนี่ยอันนี้เหรออันนี้ไปไหนล่ะครับคุณผู้ชมไม่ใช่นะฮะเฮ้ยมีบ้านด้วยว่ะคุณผู้ชมเป็นโต๊ะไล่มนเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรมีบันไดลิงตรงนี้อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับทำการ spawn point ไปนั่นเองนะฮะฮึบ ฮึบฟึบโอ้โหไม่ถึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะปึ๊บโอเคครับฮึบอึบนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะต่อไปก็ไปรูนี้ป่ะฮึบโอเคแล้วก็อึบไปดินนี่ ถือว่าเข้าใจได้อย่าง easy เลยนั่นเองนะครับไปไปไป let's go โอ้โหนี่พาเดินอ้อมอีกแล้ว <laughs> นี่มึงพากูเดินอ้อมอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมผมขอทำการ spawn point ไว้ตรงนี้ดีกว่าว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะพลาดหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคฮึบ easy ไปเฮ้ย นี่น่าจะมาเป็นดินแล้วนะฮะเอ้ยมีรถไฟด้วยฮะคุณผู้ชมเราปล่อยรถไฟไปตรงนี้ไปได้หรือเปล่าหรือว่ามีปุ่มให้เราหา button หรือเปล่านะฮะตรงนี้ล่ะตรงนี้เหมือนกับว่าในนั้นจะมีอะไรนะฮะผมคิดว่าเราอาจจะต้องเข้าไปในนั้นให้ได้แล้วจะเข้าไปยังไงล่ะคุณผู้ชมในนี้เหรอใช่ปะในนี้ปะในนี้เอ้ยในนี้ลงแบงล่างแล้วนะ ไม่น่าจะใช่แล้วนะคุณผู้ชมลงไม่ได้ด้วยอ้าวลงได้ฮะแล้วกันนะนี่มาไหนแล้ว <laughs> นี่วนกลับมาอันเดิมเลยนี่หว่าคุณผู้ชมไม่ใช่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเป็นหลุมสุดท้ายฮะคุณผู้ชมมันมีอีกหลุมหนึ่งใช่ไหมเป็นหลุมสุดท้ายนะฮะโอ้โหแล้วกูต้องกระโดดใหม่ <laughs> โคตรเสียเวลาเลยนะฮะอันนี้ไปแล้วนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วนี่อันนี้หรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหมอ๋อใช่จริงๆด้วยนะฮะเป็นหลุมนี้นี่เองนะครับก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมกระโดดลงไปแล้วมันเป็นแมปเดิม <laughs> โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราทำการ set spawn point ไว้ตรงนู้นดีกว่าเนาะเพราะตรงนี้ค่อนข้างจะเดินไกลนั่นเองนะฮะโอเคครับ set spawn point ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะอ๋อโอเคฮะ ฮึบโอเคโอเคฮึบโอเคโอเคฮึบ ถือว่าเกาะได้ดีฮะตรงนี้จะพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะทำการ spawn point ไปก่อนละกันนะครับฮึบ easy ฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราต้องขึ้นทางนี้ทางนี้ตายมาถึงตรงนี้อ๋อโอเคฮะก็ถือว่าน่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับโอ้โหนี่มันต้นกระบองเพชรนี่นะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห นี่ต้องมาสู้กับต้นกระบองเพชรด้วยเนี่ยโอ้ my god อึบใจเย็นนะต้นกระบองเพชรฮึบโอเคฮะคุณผู้ชมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฮึบ แล้วก็ทำการกระโดดกับบล็อกอันนี้ใช่ไหมฮึบโอเคฮะแล้วตรงนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวผมทำการ spawn point ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วจะกระโดดถึงเหรอคุณผู้ชมมันไกลมากเลยนะคือมัน1 2 3 4นะฮะนับจากเสาก็ได้เลยนะครับคือ4บล็อกถ้าเกิดกระโดดปกติเนี่ยมันไม่ถึงนะเพราะเราเคยกระโดดไปแล้วใช่ไหม4บล็อกที่มันไม่ถึงให้ตายยังไงก็ไม่ถึงอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเนาะว่าจะถึงไหมนะฮะฮึบ มาถึงก็ fail เลยนะครับแต่ผมจำได้เลยว่า4บล็อกเนี่ยไม่ถึงนะฮะขั้นต่ำเลยถ้าเกิดกระโดดบล็อกเดียวอย่างเงี้ยต้องประมาณ3บล็อกนั่นเองนะฮะแต่เกิด4บล็อกยังไงก็ไม่ถึงอ่ะฮึบ มันก็ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะโอ้ตาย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 มันจะกระโดดได้ยังไงมันกระโดดไม่ได้นะฮะหรือว่าต้องงุมวะฮึบอึบเอ้ยได้ว่ะเอาเรื่องไปเฮ้ยคุณผู้ชมโอเคฮะเอ้ยถือว่าถึงเว้ยถือว่าถึงเว้ยโอเคฮะน่าจะลงตรงนี้แล้วเนาะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราทำการ spawn point ไปตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคครับแล้วเราก็กระโดดแบบนี้ใช่ปะอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วลงไปไหนวะคุณผู้ชมน่าจะลงทางนี้เนาะแล้วก็นี่ไงต่อทางนี้นะฮะก็ถือว่าเข้าใจอย่าง easy นะสำหรับใครที่เพิ่งลองเล่นนะครับแล้วก็กระโดดระยะไกลระยะไกลนะฮะน่าจะลงมาข้างล่างนี้เนาะแล้วก็ทำการ spawn point ไปนะคุณผู้ชมโอ้โหกระบองเพชรอีกแล้ว <laughs> โอเคอึ๊บ แล้วก็อันนี้น่าจะไปบล็อกนู้นนะฮะโอเคฟึบปึ๊บโอเคครับโอ้โหนี่ก็ถือว่าไกลเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมทำการ spawn point ไปก่อนละกันนะฮะโอเคฮึบปึ๊บ work มากครับคุณผู้ชมนี่ถึงภายในครั้งเดียวนะฮะทำการ spawn point ไปก่อนเลยเพราะว่าเราอาจจะพลาดได้นั่นเองนะฮะจบแล้วเหรอเดี๋ยวกันนะ <laughs> มันมีให้กระโดดอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าทำไมผมกระโดดมาได้แค่เนี้ย <laughs> โอเคก็งงเหมือนกันนะฮะโอเคทำการ spawn point จุดใหม่ไปฮะอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปในนี้นะฮะน่าจะใช่นะ แล้วเราลองสับคันโยกไม่ใช่นะฮะสับคันโยกนี้ไม่ใช่มีต้องหาปุ่มแน่เลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะหาปุ่มเหรอมีสไลด์นะฮะมีสไลด์สลามเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่ไงนี่ไงใช่ปะใช่ปะเดี๋ยวก่อนนะดูดิใช่ปะคุณผู้ชมอุ้ยใช่จริงๆด้วย <laughs> โอ้โหลองเดินดูนะฮะจริงๆแล้วแมปนี้มันก็ถือว่าเล็กนะทำให้เราเนี่ยสามารถเดาได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนะนี่กูจะไปไหนไว้เนี่ยอ๋อมานี้ใช่ไหมฮึบโอเคครับแล้วก็ ข้างบนปะอ๋อโอเคฮะมาข้างบน แล้วก็อึ๊บ easy ไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3ฟึบโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะทำการ spawn point ไปนั่นเองโอ้โหตอนนี้ผมใช้เวลามากกว่าผู้พัฒนานั่นเองนะฮะแหมก็อย่างว่าเนาะเราเพิ่งเข้ามาเล่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมลองดูก่อนฮะ ฟึบ ตึ๊บ ทีเดียวถึงนะครับโอเคทำการ spawn point ไปฮะณจุดนี้นะครับอ้าวกระโดดไม่ได้ไปเฮ้ยโอเคทำการคิวไปฮะคุณผู้ชม ฮึบโอ้โหไม่ได้ฮะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าจะติดบล็อกด้านบนนะฮะใช่ป่ะใช่จริงๆด้วยฮะโอ้ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดไม่ได้อย่างนี้แล้วคือยังไงอะฮึบอย่างนี้เหรออ๋อ ได้แล้วฮะโอเคทำการ spawn point ไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไกลอยู่ฮึบ นึกว่าจำไม่ถึงซะแล้วนะครับโอ้ โอ้โอเคไปทางไหนต่อบล็อกนี้ใช่ไหมน่าจะกระโดดตรงนี้นะฮะจะถึงเหรอเนี่ยมันไกลอยู่นะอึ๊บโอ้เหมือนกับว่าจะถึงแล้วฮะคุณผู้ชมเอาใหม่ฮึบถึงปะโอ้ไม่ถึงฮะเดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่าน่าจะตรงนี้นะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเราก็เล่น ParkOur มานานเนาะ ฮึบโอเคครับได้แล้วแล้วก็ทำการ spawn point ไปแล้วกันเนาะณจุดนี้นะครับดูเหมือนกับว่าตรงนี้จะมีปัญหากับเรามากมายฮึบฮึบโอเคครับโอ้โหด้านบนนี้ก็น่าจะสูงอยู่นะฮะโอเคครับทำการไต่ไปดูก่อนฮะด้านบนมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเดินอย่างมั่นใจแต่ว่าติดบล็อกข้างบนหัวนี่ก็แย่แน่นอนเลยนะครับโอเคฮะเอ้ยลงมางี้ป่ะโอ้กระโดดไปฝั่งนู้นเหรอผมเริ่มจะไม่มั่นใจนะฮะผมขอทำการ spawn point ไปก่อนละกัน ปึ๊บจึ๊บถึง สุดยอดเลยนะฮะแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้ไปไหนต่อไว้เนี่ยมาทางนี้ป่ะไม่ใช่นะฮะเหมือนกับว่าเราต้องหาทางขึ้นให้เจอนะฮะทางนี้ป่ะนี่กระโดดไม่ได้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะ ทางไหนอ๋อนี่ไงโอ้ตรงนี้นี่เองนะครับแล้วก็ทำการ spawn point ไปเลยนะครับฮึบ ไม่ถึงฮะเดี๋ยวก่อนนะมันติดบล็อกด้านบนนี่ว่ะฮึบโอเค ฮึบ โอเคครับโอ้ถือว่ายังโอเคอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็กระโดดบล็อกตรงนี้เหรอโอเค ปึ๊บโอเคโอ้ถือว่าเข้าใจได้ง่ายฮะคุณผู้ชมทำการ spawn point ไปเลยแล้วก็อึ๊บตรงนี้ป่ะใช่ป่ะน่าจะใช่นะผมคิดว่าน่าจะโอเคเลยตรงนั้นแหละนะครับเพราะถ้าเกิดเรากระโดดไปไกลเนี่ยผมคิดว่ามันแรงส่งมันไม่ถึงนั่นเองนะฮะน่าจะใช่เลยเดี๋ยวลองใหม่นะคุณผู้ชมโอเคครับลองดูซิว่าใช่หรือเปล่าฮึบเฮ้ยมันน่าจะใช่ไอ้บล็อกนี้นะเดี๋ยวผมลองอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเฮ้ยแต่ผมว่ามันจะใช่มันต้องใช่บล็อกนี้ดิแล้วผมคิดว่าน่าจะใช่บล็อกนี้นี่ไงมันต้องบล็อกนี้จริงๆนะครับแล้วก็ทำการ spawn point ไปเลยนั่นเองนะฮะฮึบอึบ easy นะฮะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็อึบโอเคฮะฮึบว้าวว้าวโอ้โอ้กระฮึบลงล่างนู้นเหรอโอเคทำการ spawn point ก่อนละกันเนาะปึ๊บปึ๊บ เด้งอย่างง่ายๆเดี๋ยวกันนะตรงนี้กลับมาจุดเริ่มต้นนะฮะน่าจะมาฝั่งนี้นะต้องกระโดดบล็อกนี้ป่ะน่าจะใช่นะครับแล้วก็ทำการspawn point ไปก่อนละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะพลาดนะครับโอเค ปึ๊บโอเคโอ้โหตอนนี้เรามาที่ map ป่าแล้วนั่นเองนะฮะแม่เป็นพันไม้สีขาว <laughs> โอเคไปทางไหนไว้เนี่ยทางนี้ป่ะน่าจะใช่ปึ๊บโอเคครับแล้วก็ฮึบทางนี้โอเคแล้วก็ทางนู้นเหรอมันจะไปได้ไงวะฮึบโอ้ได้อยู่ยังได้อยู่ยังไปได้อยู่นะฮะแล้วก็อันนี้โอ้เหมือนกับว่าจะมีบล็อกกั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดเราไม่มาทางนี้ล่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นเราจะไปทางเนี้ยจะไปได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามันจะไปได้ไหมนะครับโอเคไปทางนี้เหรอฮึบปึ๊บก็ไปได้นี่ว่ะ easy ดีนะฮะโอ้ มีทางเลือกให้เราด้วยนะครับแจ่มแจ่มแจ่มนะครับ ฮึบ ไม่ถึงฮะคุณผู้ชมแล้วก่อนนะไม่ถึงครับฮึบโอเคถึงเรียบร้อยแล้วฮะเราก็ต้องไปทางนู้นใช่ไหมโอ้โหถือว่าเล่นอย่างง่ายมากเลยนะถือว่าเข้าใจระบบได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับและอันนี้คืออะไรวะเนี่ย พาวาร์ปไปไหนวะไม่รู้เหมือนกันฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ เป็นบล็อกอย่างนี้เหรอโอ้สุดยอดฮะนี่เป็นระบบ redstone แล้วฮะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราทำการกดแล้วก็วิ่งมาก่อนเลยนะฮะมาเลยครับมาเลยฮึบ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 เย้ โอ้โหเข้าใจอย่างง่ายๆอ่ะ คือแบบถ้าเกิดเด็กเล่นนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันเข้าใจง่ายมากเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ แล้วตรงนี้ไปไหนต่อฮะไปที่เฮลิคอปเตอร์ป่ะน่าจะใช่นะครับแล้วก็โอเคครับลงมาอ๋อมาที่บันไดลิงยาวอันนี้ใช่ไหม ฮึบปึ๊บ ถือว่ายังดึงได้อยู่ฮะคุณผู้ชมโอเคครับทำการ spawn point ไปนั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้ไปไหนเอ่ยไม่รู้เหมือนกันฮะแล้วก่อนนะมีกล่องอยู่ฮะไม่มีอะไรเลยนะครับไปไหนต่ออ่ะเหมือนกับว่าเราต้องไปข้างบนนู้นซะมากกว่าลงข้างล่างนะฮะแล้วด้านล่างนี้ลงไปไหนอ่ะ เดี๋ยวลองดูสิฮะคุณผู้ชมเอ้านี่มันกลับมาทางเดิมนี่ว่าแสดงว่าตรงทางนี้ไม่ใช่แล้วนั่นเองนะครับโอเคทำการคิวไปฮะ นี่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่อันนี้ป่ะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการไต่ไอ้รั้วนี้ไปนะฮะ เข้าท่าเข้าท่าน่าจะใช่นะในความคิดของผมนะครับโอเคฮึบ ติดบล็อกด้านบนแน่นอนเลยนะฮะโอเคเอาใหม่นะฮึบโอเคเดี๋ยวก่อนนะติดปะเหมือนจะติดนะฮะโอ้จริงๆด้วยฮะคุณผู้ชมติดบล็อกด้านบนนะครับเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บโอเคฮึบ นี่ไงนี่ไงอึ๊บเสาเดียวโอ้เสาเดียวนี่แหละสยอง <laughs> โอ้โหกระโดดไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะอึ๊บนึกว่าจะไม่ได้แล้วฮะอึ๊บบันไดลิงเอาไว้เฮ้ยบันไดลิงก็ได้อยู่ครับณจุดนี้โอเคฮะตอนนี้เราก็มาเป็นเสาเหล็กแล้วนั้นอ้าว <laughs> ผมนึกว่า spawn point โอ้โหก็ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเราต้องมาลองลุ้นกันครับ3 2 1ปึ๊บเย้ เย้ แม่ยังไม่ถึงเส้นชัยเลยแต่ว่าดีใจไว้ก่อนนะฮะไอ้นี่แหละฮะคุณผู้ชมเสาที่ผมบอกนะฮะเป็นเสาเหล็กนั่นเองซึ่งมันค่อนข้างจะกะน่ากลัวนะเนี่ยพูดมาถึงปุ๊บก็พลาดแล้วนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันเสามันเล็กมากนะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นเสาหินนะฮะซึ่งเสาหินเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะฮะไม่ต้องไปกลัวมันนะครับไม่ต้องไปกลัวมันแต่ว่าเสาเหล็กเนี่ยสิต้องกลัวมันหน่อยนะฮะฮึบโอเคครับแล้วก็ฮึบโอเคฮึบโอเคนะฮะมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม แล้วก็นะคุณผู้ชมออกจากบ้านนี้ได้ยังไงฮะแล้วก็นะมีบันไดลิงใช่ไหม น่าจะหาทางขึ้นได้อยู่นะฮะตรงอ๋อนี่ไง นี่ฮะมาที่เสานี้แล้วก็ไปที่เสาหินนั่นเองนะครับแล้วก็กระโดดปึ๊บ ถือว่าเข้าใจง่ายดีฮะฮึบฟึบโอเคนะครับผมกลัวว่าผมจะพลาดนะฮะงั้นเดี๋ยวผมทำการ set spawn point ไปก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็กระโดดไปทางนู้นเลยฟึบฟึบ ถือว่าผ่านมาได้อย่าง easy เลยนั่นเองนะครับทำการ spawn point ไป อันนี้โอเคฮะก็ถือว่าเข้าใจง่ายเนาะเพราะเราต้องมองดูรอบๆก่อนนะคุณผู้ชมว่ารูปแบบ map เนี่ยเขามาเป็นยังไงนั่นเองนะฮะถ้าเกิดมีอะไรที่มันแบบโดเดโดเดขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแบบมันเดาง่ายคือเราต้องขึ้นอันนี้แล้วก็มานี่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 แล้วก็ขึ้นตรงนู้นก็คือแบบเข้าใจได้อย่าง easy แล้วนั่นเองนะครับไปฮึบ แต่เราจะพลาดตรงนั้นนะครับโอเคฮึบปึ๊บโอเคครับแล้วก็เสานี่เสาก็ต้องใจเย็นหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะโอ้ยตรงนี้ก็ถือว่าเริ่มจะ easy แล้วนะครับปึ๊บโอเคครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อุ้ย เสามาจากไหนวะ โอ้โห ฮึบโอ้ว้าว โอ้ตายตายตายนี่ผมประมาทใช่ไหมเนี่ยโอเคครับเอาใหม่เอาใหม่โหเมื่อกี้เกือบจะได้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะฮึบ แล้วก็ตรงนี้โอ้ย โอ้ย fail 2รอบเลยนะแม่จุดเดิมเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะมัน fail ได้ไงฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันไม่น่าจะ fail นะฮะปึ๊บฮึบนี่ไง <laughs> โอเคนั่นคืออะไรอะเส้นชัยป่ะน่าจะเส้นชัยนะฮะโอเคครับดูซิว่าเราจะใช้เวลาถึง 1,200 วินาทีไหมนะฮะ stop time ปึ๊บ yes โอ้โห และในที่สุดเราก็ชนะแล้วนั่นเอง <laughs> โอ้โหใช้เวลาไป 1,190 วินาทีนั่นเองนะฮะโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเกือบ2เท่านะฮะของทางผู้พัฒนาเลยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เขาก็มีการเขียนนะครับบอกว่าทางแบบนี้คืออะไรนะครับแล้วก็มีข้อความบอกมาดิสหนึ่งนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าจะมีทางไปต่อนะคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ มีปีกให้เราด้วยนั่นเองนะครับลงตรงนี้ได้ปะน่าจะลงได้นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะรูปแบบ map เหรออ๋อเป็น map ของเขานั่นเองนะฮะรู้สึกว่าจะมีการโปรโมทเล็กน้อยนะฮะของทางผู้พัฒนานั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ thank you อ๋อ for play this map นี้นะฮะโอเคครับเขาบอกว่าเขาขอบคุณที่เราทำการเล่นแมปนี้นั่นเองนะฮะปึ๊บนี่เดี๋ยวก่อนนะอึ๊บตึ๊ดตึ๊ด โอเคผมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะฮะเอ้ยมีผ้าคลุมแล้วเว้ยมีผ้าคลุมไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผ้าคลุมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮึบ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 อึ๊บ โอเคผมคร่าวๆของ map นี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบ map นี้นะผมแล้วก็ชอบการท้าทายและการลุ้นในรูปแบบนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์หรือถ้าอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในภายตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ